8 กลุ่มอาหารกระตุ้นอาการไมเกรนปวดอุจจาระเปิดควรเลี่ยงไมเกรนเป็นโรคปวดศีรษะเรื้อรังชนิดหนึ่งที่มีอาการปวดศีรษะรุนแรงมากปวดข้างเดียวปวดตุบๆขมุร่วมด้วยอาการคลื่นไส้อาเจียนไวต่อแสงและเสียงสาเหตุของไมเกรนยังไม่ทราบแน่ชัดแต่เชื่อว่าเกิดจากปัจจัยหลายอย่างทั้งทางพันธุกรรมสิ่งแวดล้อมและการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนนอกจากการรักษาด้วยยาแล้วการปรับพฤติกรรมและอาหารการกินก็เป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยป้องกันและลดอาการไมเกรนได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งการหลีกเลี่ยงอาหารที่กระตุ้นอาการไมเกรนอาหารกระตุ้นอาการไมเกรนได้แก่ 2 ไวน์แดงมีสารไทรามีน
Tyramine, aspartame, nitrites, nitrates, histamine, phenylethylamine, gluten, colon, iStock photo.
กินมังสวิรัติอย่างไรไม่ให้ขาดสารอาหารและวิธีทานมังสวิรัติแบบยืดหยุ่นโดยไม่ทำให้เกิดภาวะทุพโภชนาการหรือการรับประทานอาหารไม่สมดุลจนเกิดความผิดปกติทางโภชนาการควรบริโภคอย่างเหมาะสมตั้งอยู่บนทางสายกลางประเทศไทยเป็นประเทศผู้ส่งออกอาหารอันดับต้นๆของเอเชียและโลกซึ่งปัจจุบันการรับประทานอาหารมังสวิรัติหรืออาหารจากพืชเป็นหลัก
Plant-based diet, lifestyle, flexitarian, flexible plus, vegetarian.
1 วันอาจมี1หรือที่รับประทานอาหารที่ปราศจากเนื้อสัตว์จากนั้นอาจเพิ่มเป็น1 วันหรือ 2 วันต่อสัปดาห์ที่ไม่มีเนื้อสัตว์แล้วก็ขยับขึ้นเรื่อยๆสำหรับในมื้อที่มีเนื้อสัตว์ควรเลือกรับประทานนมไข่ปลาหรือไก่ซึ่งเป็นโปรตีนที่ย่อยง่ายไขมันต่ำหลีกเลี่ยงการรับประทานเนื้อสัตว์จำพวกเนื้อแดงหรือเนื้อสัตว์แปรรูปซึ่งได้แก่แฮมไส้กรอกเบคอนปลายาน้อยลอปลายาน้อยรวมทั้งเน้นอาหารที่มาจากพืชเป็นหลักข้อควรระวังในการรับประทานอาหารมังสวิรัติการรับประทานอาหารมังสวิรัติอย่างเคร่งครัดหรืออาหารเจอาจจะทำให้ได้รับวิตามิน B12 ไม่เพียงพอซึ่งวิตามิน B12 พบในเนื้อสัตว์ไข่นมเป็นหลักถ้าไม่รับประทานอาหารกลุ่มนี้เลยเป็นเวลานานก็จะทำให้มีความเสี่ยงในการขาดวิตามิน B12 ที่มีความสำคัญต่อการสร้างเม็ดเลือดแดงและระบบประสาทรวมทั้งแร่ธาตุบางชนิดเช่นแคลเซียมและเหล็กซึ่งได้จากพืชจะดูดซึมได้น้อยกว่าที่ได้จากสัตว์ดังนั้นการรับประทานมังสวิรัติแบบยืดหยุ่นซึ่งมีการรับประทานเนื้อสัตว์บ้างแต่ในปริมาณน้อยนั้นจึงควรเลือกรับประทานอาหารให้เหมาะสมหลากหลายและครบทั้ง5หมู่ผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงดารุณีวรรณนโรดมวิจิตรมองว่าปกติอาหารไทยเป็นอาหารที่ไม่เน้นการบริโภคเนื้อสัตว์ปริมาณมากอยู่แล้วเราควรตั้งอยู่ในทางสายกลางของทุกอย่างมากเกินไปหรือน้อยเกินไปไม่ส่งผลดีดังนั้นประเด็นอยู่ที่การปรับเปลี่ยนวิธีคิดให้รู้จักเลือกรับประทานอาหารที่เหมาะสมกับตัวเองที่สำคัญไม่ควรตีความการรับประทานจากพืชเป็นหลักไปในทางที่ผิดซึ่งการรับประทานอาหารที่ไม่มีเนื้อสัตว์แต่อุดมด้วยแป้งและไขมันรวมทั้งขนมกรุบกรอบหรือเครื่องดื่มรสหวานนั้นแม้จะถือว่าเป็นอาหารจากพืชเป็นหลักจริงแต่ไม่ใช่อาหารที่ดีกับสุขภาพเพราะเป็นอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการต่ำไม่ครบ5หมู่ทำให้ร่างกายได้รับสารอาหารที่ไม่เหมาะสมส่งผลเสียต่อสุขภาพได้ซึ่งการเลือกรับประทานอาหารที่เหมาะสมจะช่วยทำให้ร่างกายได้รับสารอาหารที่เพียงพอนอกจากนี้ควรมีการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอควบคู่กันไปด้วยเพื่อการมีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงขอขอบคุณข้อมูล
Rama Channel, Marital Channel, colon, iStock.
กางเกงเก็บพุงช่วยกระชับหน้าท้องได้จริงหรือเรื่องพุงเรื่องใหญ่สาวๆหลายคนมีปัญหาเดียวกันคือไม่มั่นใจเมื่อมีหน้าท้องที่ใหญ่เกินความต้องการหลายคนหาทางออกด้วยการออกกำลังกายหรือพึ่งทางลัดให้คุณหมอช่วยและก็มีหลายคนใช้ตัวช่วยอย่างกางเกงเก็บพุงเพื่อกระชับหน้าท้องเพื่อแต่งแล้วเดินได้อย่างมั่นใจยิ่งขึ้นแต่สิ่งนี้ใช้แล้วดีจริงหรือมีข้อดีและข้อเสียอย่างไรบ้างมาไขข้อสงสัยกันกางเกงเก็บพุงกระชับหน้าท้องใช่แล้วดีจริงหรือกางเกงเก็บพุงหรือชุดกระชับสัดมีประโยชน์ในการช่วยพรางหุ่นให้ดูเพรียวขึ้นได้ชั่วคราวโดยการใช้แรงรัดจากเนื้อผ้าหรือแผ่นซิลิโคนช่วยกดทับไขมันบริเวณหน้าท้องทำให้หน้าท้องดูแบนราบและกระชับขึ้นได้ทันทีที่สวมใส่แต่หลังจากถอดออกแล้วหน้าท้องจะกลับมาเหมือนเดิมกางเกงเก็บพุงไม่สามารถช่วยลดน้ำหนักหรือลดไขมันหน้าท้องได้จริงเพราะไม่ได้ช่วยกำจัดไขมันส่วนเกินออกจากร่างกายแต่อย่างใดประโยชน์ของกางเกงเก็บพุงมีดังนี้ช่วยพรางหุ่นให้ดูเพรียวขึ้นได้ชั่วคราวช่วยเสริมสร้างความมั่นใจให้กับผู้ที่มีปัญหาเรื่องหน้าท้องช่วยป้องกันหน้าท้องปลิ้นเวลาใส่เสื้อผ้ารัดรูปช่วยกระชับกล้ามเนื้อหน้าท้องให้ดูแข็งแรงขึ้นข้อเสียไม่สามารถช่วยลดน้ำหนักหรือลดไขมันหน้าท้องได้จริงอาจทำให้รู้สึกอึดอัดหรือหายใจลำบากได้อาจทำให้ผิวหนังระคายเคืองได้ควรหลีกเลี่ยงการใส่กางเกงเก็บพุงขณะออกกำลังกายข้อควรระวังในการใส่กางเกงเก็บพุงมีดังนี้ควรเลือกกางเกงเก็บพุงที่มีขนาดพอดีกับรูปร่างไม่แน่นหรือหลวมเกินไปเพราะอาจทำให้รู้สึกอึดอัดหรือหายใจลำบากได้ควรใส่กางเกงเก็บพุงไม่เกิน8ชั่วโมงต่อวันเพราะอาจทำให้ผิวหนังระคายเคืองได้ควรหลีกเลี่ยงการใส่กางเกงเก็บพุงขณะออกกำลังกายเพราะอาจทำให้อึดอัดและหายใจลำบากได้หากต้องการกระชับหน้าท้องแบบถาวรควรทำตามวิธีต่อไปนี้ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอโดยเฉพาะการออกกำลังกายแบบ cardio และ weight training การออกกำลังกายแบบ cardio จะช่วยเผาผลาญไขมันส่วนเกินทั่วร่างกายรวมถึงไขมันหน้าท้องด้วยซึ่งการออกกำลังกายแบบ weight training จะช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อหน้าท้องให้แข็งแรงกล้ามเนื้อหน้าท้องที่แข็งแรงจะช่วยกระชับหน้าท้องให้ดูเรียบเนียนขึ้นควบคุมอาหารอย่างเหมาะสมโดยรับประทานอาหารที่มีกากใยสูงโปรตีนสูงและไขมันต่ำการควบคุมอาหารอย่างเหมาะสมจะช่วยให้ร่างกายได้รับพลังงานและสารอาหารอย่างเพียงพอโดยไม่ทำให้เกิดภาวะน้ำหนักเกินหรือน้ำหนักเกินซึ่งจะเป็นสาเหตุของการเกิดไขมันหน้าท้องพักผ่อนให้เพียงพอการพักผ่อนให้เพียงพอจะช่วยให้ร่างกายซ่อมแซมสิ่งที่สึกหรอและกระตุ้นการเผาผลาญพลังงานลดความเครียดการลดความเครียดจะช่วยให้ร่างกายหลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอลน้อยลงซึ่งฮอร์โมนคอร์ติซอลเป็นสาเหตุของการเกิดไขมันหน้าท้องกางเกงเก็บพุงเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยพรางหุ่นให้ดูเพรียวขึ้นได้ชั่วคราวแต่ไม่สามารถช่วยลดน้ำหนักหรือลดไขมันหน้าท้องได้จริงหากต้องการลดน้ำหนักหรือลดไขมันหน้าท้องอย่างได้ผลควรออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอและควบคุมอาหารอย่างเหมาะสมวิธีแก้ไขความรู้สึกผิดหลังเผลอทานแป้งน้ำตาลและของหวานการเผลอทานแป้งน้ำตาลของหวานเป็นเรื่องปกติที่ใครๆก็เคยทำกันบ้างบางครั้งเราอาจเผลอทานเพราะความหิวบางครั้งอาจทานเพราะความเครียดหรือบางครั้งอาจทานเพราะความอยากจริงๆการเผลอทานแป้งน้ำตาลของหวานอาจจะทำให้เรารู้สึกไม่ดีรู้สึกผิดหรือรู้สึกกังวลเกี่ยวกับน้ำหนักตัวของเราต่อไปนี้เป็นวิธีที่จะทำให้รู้สึกดีเมื่อเราเผลอทานแป้งน้ำตาลของหวาน11ยอมรับความจริงสิ่งแรกที่ควรทำคือยอมรับความจริงว่าเราเผลอทานแป้งน้ำตาลของหวานไปแล้วการโทษตัวเองหรือรู้สึกผิดไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้นในทางกลับกันอาจทำให้เรารู้สึกแย่ลงกว่าเดิม2ปล่อยวางเมื่อเรายอมรับความจริงแล้วก็ถึงเวลาที่จะปล่อยวางไม่มีอะไรที่เราสามารถทำได้เพื่อย้อนเวลากลับไปแก้ไขสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วดังนั้นแทนที่จะกังวลเกี่ยวกับสิ่งที่ผ่านไปแล้วเราควรโฟกัสไปที่สิ่งที่ทำได้ในปัจจุบัน 3. ดูแลตัวเองหลังจากเผลอทานแป้งน้ำตาลของหวานแล้วเราควรดูแลตัวเองให้ดีที่สุดโดยการดื่มน้ำเปล่าให้มากๆออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอและพักผ่อนให้เพียงพอการพักผ่อนให้เพียงพอจะช่วยให้ร่างกายของเราฟื้นตัวจากผลกระทบของการทานแป้งน้ำตาลของหวาน 4. เรียนรู้จากประสบการณ์ 2. การเผลอทานแป้งน้ำตาลของหวานเป็นโอกาสให้เราได้เรียนรู้จากประสบการณ์ว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้เราเผลอทานและเราจะป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้นอีกได้อย่างไร 5. ให้อภัยตัวเองทุกคนต่างก็ผิดพลาดกันได้ดังนั้นเราควรให้อภัยตัวเองสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วการให้อภัยตัวเองจะช่วยให้เรารู้สึกดีกับตัวเองและก้าวต่อไป